มีหนังสือดีๆที่ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดนะคะ โดยบริษัทแปลนสาราจำกัดค่ะ เปิดตัวหนังสือนักสู้อนันต์บนวิถีกล้าคิด กล้าทำกล้าเสี่ยง ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของอดีตนายกรัฐมนตรีอานันท์ปันยารชุน หนังสือเล่มนี้เขียนโดยนายวิทยาเวชชาชีวะ อดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งนายวิทยาและนายอนันต์ปันยารชุน ได้ร่วมพูดคุยรายละเอียดของหนังสือบนเวที พร้อมกับเซ็นชื่อในหนังสือให้กับนักอ่าน ที่ซื้อหนังสือกลับบ้านด้วย หนังสือนักสู้อนันต์บนวิถีกล้าคิด กล้าทำกล้าเสี่ยง เป็นการรวบรวมประวัติ และบอกเล่าเรื่องราวจากอดีตจนถึงปัจจุบัน เส้นทางชีวิต ครอบครัว การทำงาน นักการทูต จนถึงผู้นำประเทศของนายอนันต์ ซึ่งผู้เขียนถอดเรื่องราวไว้ 11 ภาค ที่สะท้อนให้เห็นถึงตัวตน วิธีการคิด
ในการที่จะเขียนออกมาเพื่อให้เห็น บุคลิกลักษณะหรือลักษณะสำคัญของบุคคลท่านนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นการท้าทาย ซึ่งผมก็ได้พยายามอย่างเต็มที่ ไม่ได้สนใจเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเท่าไหร่นัก
ดูแลชีวิตตัวเอง ประเมินตัวเองอยู่เสมอว่าเรานี่ โชคดีที่ไหนผิดพลาดที่ไหนอย่างไร ผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่าทำให้ผมเนี่ย รู้จักตัวเองและเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้น